ครับสวัสดีครับวันนี้มีผู้เสียหายสองคนสามีภรรยาใช่ไหม นะครับมาร้องเรียนกรณีรถอะไรลัมโบกินี่
ใช่ค่ะ
นะครับชนรถกระบะขนอะไร
ขนไข่ไก่ค่ะ
ขนไข่ไก่ที่จังหวัด
เพชรบุรีค่ะ
หน้าโรงพยาบาล
เพชรบุรีค่ะ
หน้าโรงพยาบาล
กรุงเทพเพชรบุรี
ครับนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนตัวคนขับ
ใช่ค่ะ
นะคนขับเป็นผู้บริหารเป็นฝรั่งชาวฝรั่งเศสนะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเอาใครมาเป็นคนขับแทนเนี่ย
เป็นกาดค่ะ
เป็นกาดมาเป็นคนขับแทนแล้วก็ไปลงประจำวันไว้ที่โรงพักสภ.
สภ.จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เมื่อวันที่
วันที่10กันยายน2565ค่ะ
ครับ
เวลาตี 5:45 นาทีค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของเหตุเกิดนะอันน้องเล่าที่ไปลงประจำวันไว้เป็นไงฮะ
ค่ะ ที่ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะคือว่ามีการเกิดเหตุขึ้นนะคะอยู่ที่เพชรบุรี เมื่อวันที่10กันยายน2565นะคะเวลาตี 5:45 นาที ค่ะแล้วก็มี พบมีผู้เสียหายนะคะมีรถยนต์นะคะนิสสันนะคะทะเบียนงงูททหาร2415นครราชสีมาเป็นผู้เสียหาย
อันนี้ของใครของน้องป่ะ
เป็นของอีกคันค่ะคันที่หนึ่งค่ะ
ขับของนายอะไรเนี่ย
แล้วก็ ของนาย ณัฐพงษ์ทับทิมค่ะเป็นผู้ขับขี่แล้วก็คันที่สองจะเป็นรถกระบะ
ครับ
บอใบไม้แล้วก็สบฤษี2910 ลพบุรีเป็นของหนูเองค่ะ
อันนี้เป็นของหนูนะ บรรทุกอะไรมาฮะ
เป็นบรรทุกไข่ไก่มาค่ะ
โอเคก็ลักษณะการเกิดเหตุเขาขับมาเร็วไหม
ขับมาประมาณ200ค่ะ
200แล้วก็
ความเร็ว
200กว่า
เท่าไหร่เนี่ย
200กว่า
200กว่าแล้วพุ่งชนทางด้านท้ายรถเรา
ค่ะทางด้านท้ายรถฝั่ง
ครับ
ขวา
อืม
แล้วก็ทำให้ยางรถอะค่ะแตก
อืม
แตกปุ๊บรถก็หมุนหมุนบนถนนแล้วก็
ครับ เออ
ล้มรถก็ล้มลง
อืม
อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็ เราก็อยู่ในรถอะเนาะมันก็
ครับ
ก็บาดเจ็บนะคะอยู่ในรถ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคลิปหมด นะครับแล้วก็รถเราตกข้างถนนไหม
ค่ะ ตกค่ะตกมาข้างถนน
ไข่เสียหายเท่าไหร่ไข่
190,000 บาทค่ะ
ครับแล้วได้รับบาดเจ็บไหมหนู
หนูเป็นคนได้รับบาดเจ็บค่ะ
เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเทพ
โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรี
ใช่
ส่วนน้องคนขับอ่ะ
ค่ะ
น้องคนนี้คนขับ
แล้วเป็นไงบ้างก็เจ็บ
ก็เจ็บแขนฝั่งซ้ายแล้วก็ขา
แล้วรถอีกคันน่ะรถอีกคันนึง
รถอีกคันนึงน้องได้รับการเฉี่ยวชนค่ะฝั่งทางด้านน่าจะเป็นฝั่งทางด้านซ้ายนะคะเพราะว่าก็ไม่ได้ไปดูรถน้องเพราะเรารักษาอยู่ในโรงพยาบาล
อืม อืม อ๋ออันนั้นเป็นรถอะไรรถเก๋งหรือรถอะไร
รถเก๋งค่ะ
ครับครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการเปลี่ยนตัวคนขับ
ใช่ค่ะ
โดยยังไงเอาฝรั่งเป็นคนขับ
ฝรั่งเป็นคนขับ
อืม
แล้วก็ให้กาด
อืมที่นั่งมาด้วยไง
ที่นั่งมาด้วยค่ะเปลี่ยนสลับตัวกัน
ครับ อืมลงจากรถเรามีคลิปไหม
มีค่ะคลิป
เรามีคลิปกล้องวงจรปิดได้มาแล้วนะ
ได้มาแล้วค่ะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวหลังจากนั้นมีแล้วก็มีใครมามีผู้หญิงหรือใครมาติดต่อมาอะไรไหมมีตำรวจมาด้วยไหมที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุมีตำรวจมาแล้วก็ตำรวจเข้าไปสอบปากคำในหนูอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม ครับ
แค่บอกว่า จะเคลียร์คดีให้ผมเสร็จได้ตอนไหนรถคุณจะเคลียร์ยังไง
อืม อืม
ให้เสร็จภายใน10 โมง11 โมงครึ่งได้ไหมเพราะว่าผมต้องเคลียร์เรื่องให้เร็วที่สุดตำรวจถามแค่นี้ค่ะเข้า
ครับ เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นก็ตำรวจมาที่เกิดเหตุแล้วก็ไปลงประจำวัน แล้วมีใครอ้างตัวเป็นคนขับแทนฝรั่งชื่ออะไร
ใช่ค่ะ ชื่อ ชื่อนายสักครู่นะ
อืมขยายหนู อืม
นายอภิวัฒน์อุตมะค่ะ
อืมคนนี้มาอ้างตัวเป็นคนขับแทนฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะเราก็ได้รับความเสียหายวันนี้ก็มาที่ทนายคลายทุกข์นะครับเราได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะทำหนังสือ ให้น้องเขาไปแจ้งความที่สภ.เมือง
เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีนะฮะเพื่อดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จแสดงตนเป็นคนขับทั้งๆที่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ชดใช้ค่าเสียหายด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ